ดีพี่น้องสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวโมเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง มื้อนี้ก็เอาแมงคาม น้องแคนพาเอาแมงคามกับเขยหล่าน้องแพตตี้พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งมาชมนำกัน ผู้เพิ่นเอาพี่น้องเอ้ย
ไปหมดเลยบ่จ้า
แม่น น้องแคนน่ะพี่น้องเอ้ย อู้ น้องแคนเพิ่นดึกแล้ว เขยหล่าพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มาเห็น
แม่น
น้องแคนแล้วก็
น้องแพตตี้พี่น้องเอ้ย
น้องแพตตี้พี่น้อง เด็กๆ เข้ามาเอาแมงคาม
แม่น น้องแคนกับน้องแพตตี้เพิ่นพาเอาแมงคามพี่น้อง ตกแล้ว เอ้ย เมียน
เฮากำลังว่าสิเฮ็ด
แม่น ตก น้องแพตตี้พี่น้องเอ้ย น้องแพตตี้ เออ เจ้า
อ้าว ค้างเลย
ค้างเลย เขยหล่าเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
อยู่เทิงบ่มีบ่สูงๆ น่ะ
โอ้ อยู่เทิงก็ยังสูงกว่ามีผู้พี่น้องเอ้ย อยู่เทิงผู้
ลองตัวใหม่ ตัวนั้นมันหยาบอีหลี
เอาเมียนวางอะไร บรรยากาศ ต้นไผ่หุ้มพี่น้องเอ้ย แมงคามมันมาอยู่ น้องแพตตี้พี่น้องแพตตี้
กินบ่ได้มาอยู่
เออ มันมากินนั่นแหละ เออ เอ้ย หลายเลยพี่น้อง อีกได้อีกโตแล้วว่ะ อย่าพาเขาไปเด้อ อย่าพา ไม่สิตกเชียวว่ะ เจ้า อายคนใหม่เด้อบัดนี้เด้อ น้องแคนจะเข้าไปเด้อ น้องแคน จะเฮ็ดเข้าออกมาพี่ เออ พี่น้องเอ้ย
พี่น้องมาเบิ่งตัวแมงคาม
มาเบิ่งตัวแมงคามกันพี่น้องเอ้ย
หรือว่าด้วงกว่างมันเลยเนาะ
น้องฟางแม่น ได้จักโตเลยน้องแคน นับดูน้องแคน
นับดูน้องแคน เจ้าว่าเลขสิออกตัวนี้บ่จักนะ
นับดูน้องแคน นับมาให้เบิ่งดู
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าโต
ได้เก้าโตน้องแคนว่า น้องแพตตี้ได้นับ น้องดูน้องแพตตี้นับเป็นบ่ น้องแพตตี้นับบ่เป็นพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าบ่อยากนับเพิ่นว่า แม่น หนองน้ำเนาะ น้องเอ้ย ว่านี่ก็เย็นขนาด นอนนี่ โอ้ บรรยากาศได้ที่ขนาดพี่น้องเอ้ย เป็นตานอนขนาด ฮ่ม ต้นนี้ฮ่ม อันนี้ก็ แล้วพี่น้องแคน เขยหล่าเพิ่นเฮ็ดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สูงๆ จักโลด แม่น
มันมีแต่ในต่ำบ่ ตัวเดียวนี่มันบ่ตก
เอาเพิ่นใหม่ดู
เอาตัวสูงๆ ก่อน มันคือมันตกมาหลาย
น่าตกเลยพี่น้องเอ้ย
เก็บ เก็บ เก็บ
ตัวที่ 10 พี่น้องเอ้ย นี่กะ
ที่ 10 ตัวที่ 10
แม่น
เอาแคนนี่ค่ะ
นี่ตัวที่ 10 ว้าย ว้าย ว่าสิแตกพี่น้องเอ้ย อย่าพา อย่าพา อ้ายออกไปก่อน 10 โตเลยพี่น้องเอ้ย นี่กะ
เออ โตที่ 11
11 โตแล้วพี่น้อง น้องแคนเอามาแล้วพี่น้องเอ้ย แม่น ป้าโต น้องแคน น้องตี้ออกก่อนนะ พี่มายัง มานำละบ่าวพี่ ยัง
ออกมา ออกมา
แม่น ออกมาเด้
แกงหม้อไปแล้วพวกเฮา
เออ
ออก ออก
<laughs> บ่มีพี่น้อง เจ้าเบิดแล้วบ่จัก แม่น อ้าว 12 โตแล้วพี่น้องเอ้ย น้องแคนมานะขนาดพี่น้องเอ้ย แม่น
ก็เฮาผู้ใหญ่อยู่แกงก็ตกอยู่ไม่ขอด
ตกกันไม่ขอดเนาะ ไม่ข้ามบ่เฮาบ่ถือ
ข้ามบ่เห็น
เพิ่นเฮ็ดแล้วพี่น้อง
มีบ่ มีบ่
มีบ่ ค้างอีกแล้ว โอ้ย
ไม่ข้ามก็บ่มี
แมงคามก็บ่มีเลยเนาะ บาดนี้
โอ้ย แคนเอ้ย
แมงค้อนก็ค้างพี่น้องเอ้ย
เลย
โอ้ย ออกจะเฮ็ดได้นั่น ก็สิถือกูวะ
เบิ่งตัวนี้ ตัวนี้มันหมันมาลีได้
มันขนาด
เออ มันพี่น้องเอ้ย
โอ้ ยังบ่ตก ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย
เออ ตัวใหญ่
ตัวขาว
เขาโฮมโฮม
มันสิสู้
เออ เรียบร้อยพี่น้อง บาดสิแน่นเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ ใหญ่เนาะ
แม่น ป้า ตัวเขาขนาดไปชนกันเด้ ตัวใส่พอโป้มันพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ แม่น 13 ตัวเลยพี่น้องเอ้ย พูด
เชิงกันจริง
แม่น
น่ะ มันคือตกหัวอีกเลยแหละ
มันสิตกใส่หัวได้น้องแคนเพิ่นว่า
โตแคนเอ้ย มันสิตกใส่หัวอีกแล้ว
มันหมดขี้ดินบ่ไอ้คำนี่ เออ
ตัวนี้มันดุด มันดุดเลย
ตัวแม่มันดุด น้องแคนเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย แม่มาหาแม่ข้ามพี่น้องเอ้ย
มันดุดขี้ดิน
เออ
หมดน้ำยังบ่เห็น
มันหมดน้ำอีก โอ้ น้องแพตตี้เพิ่นว่าแมงคามเพิ่นมุดน้ำเป็นเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย แมงคาม โอ้
อีแม่ดึกลงมาบ่เห็นจ้ะ
เออ มันมุดน้ำบ่
ถ้ามันมุดน้ำเป็น
เออ
มุดน้ำบ่เป็น
น้องแพตตี้ว่าแมงคามมุดน้ำเป็น น้องแคนว่ามุดน้ำบ่เป็นพี่น้อง
แม่นมาบอกนะพี่น้อง
แม่นมาบอกไงพี่น้อง สิแม่นความไผกันแน่ เป็นคือบ่เป็นพี่น้อง
ใช้ตัวใด ตัวผู้ตัวแม่บอกดู ตัวนี้ตัวผู้
เวลา
มันเป็นอะไรจังฮู้ว่าตัวแม่อะ
เออ เป็นอะไร
เป็นอะไร
มันบ่มีเขา
เขานี่ตัวผู้บ่
น้องแคนเพิ่นว่า
แม่ควายตัวแม่มันคือมีเขาซะ
เออ
มีแล้ว
อ้าว มันตัวผู้ปัดบ่มีเขาได้ควาย
แม่
บ่ตัวผู้ควาย ควายนะเขาน่ะ
น้องแพตตี้นี่พี่น้องเอ้ย
ว้าว เฮาคือบ่เห็นอันเขามันนะ
เออ
เฮาเห็นแต่ตัวแม่มีเขา บัดแมงคาม เจ้าว่าตัวแม่บ่จักมันมีเขาคือควาย
ตัวผู้เนี่ย
ตัวผู้บ่ เออ
ตัวแม่นั่นแหละ
แม่นก็แม่นจ้ะ เฮาว่ามันไปหมดแล้วแมงคามตัวนี้
มันสิดูดไปเบิด
นับเบิ่งไหมนับเบิ่งไหม
นับเบิ่งใหม่ดูบัดนี้ฮอดอยู่บ่ 13 โตน่ะ
ไอ้โม่ว่ามีอัน13เอานับเบิ่งดูมันฮอดอยู่บ่
แม่นับเบิ่งดูบัดนี้
นับเบิ่ง
น้องแคน
นับนี่
เออให้น้องแคนนับ
สิให้ไผซะ
อีแพทย์ได้จะมันก็เป็นนะ
น้องแพทนับดูน้องแพตตี้
น้องแพทย์นับบ่เป็นเลย
น้องแพตตี้นับบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
นับดู นับดู
อ้ายและอ้ายเป็นอ้ายก็นับให้น้องเบิ่ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตัวแม่ 12
อ้าว
เด้น้ำอ้ายเด้ตัวหนึ่งน้ำอ้ายอีกตัว
สองตัวหนึ่ง
นี่เด้พี่ตัวหนึ่ง
หนึ่ง
ตัวนี้แพทย์บุนับ นับแล้ว
นี่พี่น้าอ้ายพี่
เฮ้ยตัวที่น้ำอ้ายตัวหนึ่ง
สาม สามตัวเลย
มันบ่มีไม้แม่นเนาะ
แม่นมันบ่มีไม้
หรือว่ามันหมดเท่านี้บ่เฮ้ย
จากย้อนเบิดเท่านี้แนวคือบ่เห็นเนาะ
แม่นเนาะ
ยังอยู่บ่น้องแคนเพิ่นว่ายังอยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้ เสียวใหม่ตัวนี้ได้ยัดเข้าไปใกล้ร้อย
<laughs>
ตกลงมาน่ะหด
น้องแคนบ่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยเย็นคักบ่เนาะ
แม่นเย็นคัก มีน้อง
เตียงไม่นั่ง
เออเอาเตียงมานั่งเนาะพี่ตี้เพิ่นว่า
นั่งสบายมากเลย
แค่นอนโลด
แม่นเอาเปมานอนนี่สุดยอดเลยว่า
รับครับ
บรรยากาศดีค่ะพี่น้องเอ้ย
พี่น้องคักอีหลีได้
น้องน้ำมาอยู่ใกล้ๆนี่
เลี้ยวเบิ่งก่อนบาดนี่แทงไปแล้วมันฆ่า
แม่น คือสิเบิดเอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ก็
เนาะ
แม่น
คือสิเลี้ยวหาก็คือบ่เห็น
เออ
มันมาเทื่อละ13ตัวบ่
มาแต่ มีต้นนั่นแหละนาง บ่
มีต้นเดียว
ต้นเดียว
มีต้นเดียวนี้เอ
ปุอยู่บุก็มีปุ
อ
โอ้ยไกลแล้วบ่ไปแล้วผูก
ไกลไกลโพดบ่ไป
จนแนมหาก็บ่เห็นเสียงผูก
นั่น
แม่จังปุ๊โลดจักอยู่ทางใดพี่น้องเอ้ยคือสิไกลโพดพี่น้องเอ้ยเสียง
น้ำ
จนผูกเนาะ
ปุ๊ แม่นบรรยากาศพี่น้องเอ้ย
ไปไกล ผูก
ไก่ใช่ดิ มันก้นพายตัวละ
น้ องแค่น้องบ่ไกลมา อ้ายว่าไกลได้นี่นะ
ไก่ยัง
ภาพที่มัวๆเด้อพี่น้องนะขอโทษขออภัย
ไก่ ไก่เติบ ไก่เติบ ของรัก
น้องแคนพามาโคหักบ่ได้บ่โคพี่น้องได้แมงคามแทนพี่น้องเอ้ย
ไงเนาะ
แม่น
มีอยู่แล้วมีทาง
เออ
บักข้อมันบ่มีตัวคือตัวเฮาซะ
ว่า
เอาไปตัว
บักข้อม
ตัวว่าไปเอา
มันบ่มี
ี
มาเคาะ
เอง
มันบ่มีเองบ
มันบ่มีเอง
บ่ได้ตั่วกู เอาทำไปดิ
แม่น น้องแพตตี้เนี่ยบ่ตัวพี่น้องเอ้ย
จะแค่นับเอาจะแค่นับเอาหน่วย
ถ้ามาแมงข้ามก็ได้แมงข้ามเนาะ
น้อย
มาแค่นับเอาไปกิน
น้อง เออ น้องแพตตี้พามันข้างบ่ได้มันข้ามบัดน้องแคนว่า
ไปเฮ็ดได้กินบัดนี้แมงข้าม
พามาโคบ่ได้บ่โคซ้ำพี่น้องเอ้ย
บ่ พาไปเฮ็ดได้กินแมงข้ามนี่
เอาเห็นได้กินบ่แม่คำนี่
หัวเอาไปจีกิน
บ่ควรไปจีกินเออแซ่บอยู่บ่อ้ายบ่เคยกินเอ
เนาะ
อ
แซ่บบ่เฮ้ย
แซ่บ
แซ่บน้องแคนเพิ่นว่าแซ่บพุ่น
เอาเราบ่เคยกินบ่
ถ้าได้ลายโตจะแค่นับ
แนมมาดู น้องแคน
ลาย
น้องแคนกับน้องพิตตี้แนมมาดู
แนม
ยืนขึ้นเออ
ไปใช้กล้องอ้ายก่อนน่ะ
ยืน
นี่เนี่ยมาพี่
เนี่ย
พี่เนี่ยมากล้องพี่
น้องแพท
หนึ่งสอง
พอละ เลย ไปทางไหนบัดสิเมื่อบ่บัดนี้นะ
ปะเมื่อบัดนี้
เมื่อแล้วอ่ะ
เมื่ออะไรพี่น้องเอ้ยบัดนี้เอาไหม
เอาถือเอาคนละ ถือเอา
คนเอาไม้เด้อบัดนี้
เอาเมื่อก่อนเด้อ
ไม่ยังบ่หมดนี่เด้อเฮ้ย
เนี่ย ยังบ่เบิดให้น้องแพตตี้บ่ น้องแพตตี้เอาใส่ไม้นี่นี่
ให้น้องว่าซั่นไปเลยพี่น้องเอ้ย
เอ
เฮาย่างเถอะพี่เฮาเนาะ
อย่างมาน้องกันพี่น้องแคนพี่
พี่มาตะพี่
เฮ้ย
ไปเมื่อเฮาก็ได้
ตายอยู่นี่นะพี่น้องเอ้ยบัดนี้
พี่มาตะพี่ให้มันเด็กๆนำหน้า
น้องแคนกับน้องแพตตี้น้ำหนา เดี๋ยวเอาสมัยยาวๆเอานี่
นี่
เออ
ให้ฮอนแขนลานแล้วบัด ไป
เอ้า
<laughs> ไปเลยไปเลยน้องนำทางเมื่อไปน้องแคนกับน้องแพตตี้พี่น้องเอ้ย
ไปมา เออ
เอามาหาเอา
เออมันใส่โลด เออตกไปน้ำเลยทั้งนั้นบ่มือหอนยังเหลือตัวนึง
เออพอเรือจักสิเรือจักตู้พี่น้องเอ้ย เออลองมันเหี่ยเด้อ เพิ่นเมื่อล่ะพี่น้องเอ้ยน้องแคนกับน้องตรี เคยหล่าเฮ้ย
ถือว่าบ่ผิดหวังเนาะบ่ได้มากัน
แม่น
บ่ได้มาข้อแต่ว่าได้แมงคามแมงแซ่ก็มาข้ออีกพี่น้อง
แม่คาม แม่นแซ่บกว่าข้ออีกพี่น้องเอ้ย
เอาไปป่นกินเนาะ
ไปป่นกิน
ป่นกินก็ได้ได้อยู่เนาะ
แม่น
ใส่
น้องแคนเบิ่น้องภาษาเกิดซ้ำนะ
บ่มักก็เกิบบ่ บินไปนำกะมี
<laughs> เกยหล่าไล่เลยพี่น้องมันมินไว้พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
<laughs>
โอ้ยไปให้มันบินไปนำกะมี
น้องแพท เออน้องแพทเพิ่นใส่มือเพิ่นน้องมันเหี่ยเด้อน้องแพทน้อย
เออเพราะว่าทางเจ้ามีช้างตัวเมื่อจะเหลือตัวหนึ่ง
ยันเหลือตัวเดียวอยู่พี่น้องเอ้ย หาเหี่ยเลย มาให้ถือเอาอย่าง
มาพี่ก็ได้
ยึดตีนบ่ทำไม
นี่ที่นี่มันมีดอกสองตัว
โอ้ยมันจะมัน
แม่น เออเป็นรถประคำมาแล้ว
เบิ่งมันเจ้านั่น
หม้อนี่ก็สมมาพาควรแล้วพี่น้องบ่าวโมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวโมเด้อพี่น้อง
อย่าลืมพี่น้องส่องบ่าวโมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ
เป็น กำลังใจ ให้บ่าวโมคลิปต่อไปขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี
สบายด
ดีป่าลุ
ี
ง